ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินกัวลาลัมเปิ์์ะเรากำลังจะไปต่อเครื่องเพื่อที่จะไปบันดาเจต่อแต่ที่นี้เวลาเนี่ยมันมีเวลาต่อเครื่องแค่1ชั่วโมงแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือว่าต้องทรานเฟอร์เป็นแบบเป็นเซลทรานเฟอร์ไม่รู้ว่าต้องไปรับกระเป๋าเองหรือเปล่าแต่ว่าต้องเช็คอินใหม่แน่ๆแล้วตอนนี้มันเหลือเวลาแค่หชั่วโมง ก่อนที่จะเทคออฟเริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มเลยจ้ะเริ่มเซสชัโอเคนน Because I have like r e a l y r e a y short time yeah. This one, mm -hmm. I don't. I need to pick up because I'm. Because it's self transfer. Yes, I think you need to uh, to to pick up my baggage Yeah, to pick up my package. Um, mm -hmm. Need to self transfer on level 3. Where is that? Just exit and then go to level 3. Need to exit. <laughs> <laughs> need to exit first. It's okay, exit moment. over here. Okay, over All here. right. And then go to level three. Level three. Okay, thank you. Okay. เมื่อกี้ไปถามที่ a i r ์เอเชียมาว่าต้องไปรับกระเป๋าเองไหมก็คือเขาบอกว่าต้องรับกระเป๋าก่อนแล้วค่อยแบบเช็คอินใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วคือตอนนี้มันเป็นเวลาบ่ายสองยี่สิบบ่ายสองยี่สิบเพราะฉะนั้นเขาบอกว่า still good time แต่แกดูนี่ดิ กรเป๋ายังไม่มาเลยสยักใบอ่ะมันจะกู้ทาม์ยังไงวะเชื่อเอ้ยกู ดิปหรอวะตอนนี้คือเหลือเวลาอีกครึ่งชั่วโมงอ่ะยังไม่ได้เช็คอินเลยเลยเมื่อกี้ไปยืนรอกระเป๋ามันไม่มีเว้ยโอ้ยกูจะบ้า ดอกอะไรเขาไม่รู้เนี่ย oh. กูจะบ้าไ oh. <Okay. S 1> ปยืนรอกระเป๋าแบบเสียเวลามากเลยอะตั้งยี่สิบนาทีไม่เอ้่อยอีกครึ่งชัว่วโมงแกมันปิดเช็คอินพา์เตอร์ไปแล้ว oh. โอเคขอบคุณขอบคุณโอเคโอเคตกเครื่องและกระเป๋าก็คือไปอยู่กับไฟล์นั้น <c oughs> อืมโอเค ผิดที่เราเองแหละเขาบอกว่าถ้าจะต้องเป็นแบบถ้าจะต้องเปลี่ยนเครื่องอะเราควรจะเหลือเผื่อเวลาไว้ประมาณ3-4ชั่วโมงแต่ทีเนี้ยก็ไม่คิดไงว่ามันจะเป็นแบบนี้แต่เออต้องซื้อตั๋วใหม่แล้วก็เดี๋ยวต้องไปทำเรื่องเรื่องกระเป๋าไปทำรีพอร์ตเรื่องกระเป๋าแล้วก็ again um, <laughs> i miss my flight and i think my my baggage is with the flight to bandage uh, so I, I don't have boarding pass because they close it at two uh, uh, mm -hmm. you no know my bag don't have. Don't have no i'm waiting until like the last bag and then then I go to the chicken and then they clothes. Okay. Oh, yeah, they're already closed at two, so the flight number is mm. From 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 Bangkok? Yeah. Yes. Uh, yeah. But um, I need to buy my ticket, right? To Bandaje. Uh, where can I buy that? Uh, what is the next flight from here to Banda Aja? Okay. Uh, you want me to check the next available flight? Yes, please, because I have to go up or down or something uh, myself. Uh, mm -hmm. <laughs> for that one, you can uh, go to the counter X 16 for the full by the new ticket. So, what floor uh, is that? Uh, level 3, third floor. Here is level uh, two. level two, and just for one level up. Okay. But uh, if but if you buy the car, the you know the ticket at the counter, it might be like a bit pricey. I advise you to buy it through the online. Can you share for me how much is it? I got option. Thank you. Thank you for the bag want as well. The DMJ or Bangkok station, Dom or Bangkok. Um. What what you mean? The station that you want to go is it uh, the No no I don't go to Bangkok I oh go to b a n d a Aceh Oh I'm sorry PTJ yeah Bandar Aceh ทำไมกูไม่เห็นวะโอเคได้กระเป๋าแล้วสรุปว่าก็คือเดี๋ยวจะต้องออกจากนี่นะแล้วก็เดินไปชั้นสามไปที่เซลล์เคาน์เตอร์ของแอร์เอเชีย เพื่อที่จะซื้อตั๋วไปบันดาเจแต่วันนี้ไม่มีไฟแล้วจ้าก็คือต้องเป็นไฟของวันพรุ่งนี้ชีวิตติดคอนเทนต์ปะใครจะไปคิดวะกูไม่ได้อยากให้มันติดคอนเทนต์แบบนี้เลยอะฉันไม่ได้อยากให้มันติดคอนเทนต์แบบนี้เลยอะหญิง Yes, <laughs> I'm sorry to be emotional to you before. No no to um, from here to Banda Ate. You need my passport, right? Tomorrow. Yeah. I see. I I was asked them to check for me. Yeah. The time, okay. <laughs> Only me. Yeah. Thank you, thank <c oughs> you. Thank you. Have a good day. โดนค่าตั๋วใหม่กับค่าน้ำหนักกระเป๋าอีก341ลิบรกิจจ์สอ0 0ักว่าบาทถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้ว แคปปี้ ผิดโรงแรมจ้าโรงแรมที่จองไว้มันอยู่อีกที่หนึ่งแล้วตอนเนี้ยก็มาอีกที่หนึ่งคือชื่อมันเหมือนกันคือมันเป็นเครือเดียวกันแต่ว่ามาผิดพนักงานบอกว่าที่เธอจองไว้อะมันอยู่อีกที่หนึ่งนะเดี๋ยวนั่งรอรถบัสจากจูนนี้ไปอีกจูนหนึ่ง อีกครึ่งชั่วโมงตอนนี้ที่เนี่ยเป็นเวลาห้าโมงครึ่งละทั้งวันเพิ่งกินมัฟฟินไปหนึ่งอันพร้อมก็คราวนี้แหละจ้ะ give you the same price that you pay for. Then you can request for uh, refund from Agoda. That's so you have to contact Agoda by myself? Exactly, because we, this is under third party from Agoda. ็นวันที่วันอะไรตกเครื่องไปผิดโรงแรมแล้วก็ยังมีปัญหาอโก d ดไม่ตัดเงินก็ต้องมานั่งจ่ายรอบที่สองข้าวยังไม่ได้กินตอนนี้เป็นเวลาจะหนึ่งทุ่มของที่นี่แล้ว น้ำเสร็จแล้วตอนนี้เรากําลังจะลงไปหาอะไรกินกันในที่สุดเราก็จะได้กินข้าวแล้วจะญิงโอเคเ,ออเมื่อกี้มีโทรไปแจ้งอากูด้าว่าให้ยกเลิกการจองแล้วเรียบร้อยแล้วก็รองเงินคืนประมาณ7 1 5หวันและเดี๋ยวเราจะไปบอกพนักงานออบอกกับทางโรงแรมที่นี่ว่าเราจัดการเรียบร้อยแล้วโอเคโอเคไปไปหาอะไรกินกันกี่โมงแล้ววะ ไม่รู้อ่ะจะสองทุ่มแล้วมั้งคุณจะได้กินข้าว